แช่อิ่มอบแห้งแบบเร็ว ชั่งน้ำหนักเผือกและจดบันทึกผลที่ได้ นำเผือกที่ได้มาปอกเปลือก และนำมาล้างให้สะอาดด้วยน้ำเปล่า จากนั้นทำการตัดแต่งรูปร่างตามที่ต้องการ โดยให้ความหนาไม่ต่ำกว่า 1 เซนติเมตร ทำการเตรียมน้ำเชื่อมโดยส่วนผสมมีน้ำเปล่า 2,000 กรัม น้ำตาลทราย 1,015 กรัม และแคลเซียมคลอไรด์ 10 กรัม โดยใส่เพื่อให้มีความกรอบ จากนั้นเทส่วนผสมลงในหม้อ และเคี่ยวให้น้ำตาลละลาย ทำการทดสอบปริมาณของแข็งที่ละลายได้เป็นระยะ เมื่อมีความเข้มข้น 35 บิกแล้ว นำเผือกใส่ลงในหม้อและต้ม 5 นาที เมื่อครบเวลานำน้ำร้อนมาล้างคราบน้ำเชื่อม และเทเผือกลงบนตะแกรงเกลี่ยให้ทั่ว และนำไปอบที่ตู้เทดรายที่อุณหภูมิ 55-60 องศา จนผิวแห้ง ทำการวัดความชื้น ผลที่ได้ ปริมาณของแข็งที่ละลายได้คือ 35 บริก ความชื้นมีร้อยละ 17.46 และเนื้อสัมผัสมีความแข็ง วิจารณ์ผลการทดลอง บริเวณผิวของเผือกมีเกล็ดของน้ำตาลเกิดขึ้น อาจเนื่องมาจากการล้างคราบน้ำเชื่อมไม่สะอาด และเนื้อสัมผัสค่อนข้างแข็ง อาจเป็นเพราะอบในเวลานานเกินไป และอาจเกิดการตกผลึกของน้ำตาลที่อยู่บริเวณผิวเผือก จึงทำให้เนื้อสัมผัสของเผือกแข็ง การแช่อิ่มและการอบแห้งเผือกแบบช้า ชั่งน้ำหนักเผือกจากการเตรียมการแช่อิ่มอบแห้งแบบเร็ว นำส่วนผสมที่ชั่งไว้มาเคี่ยวให้ละลาย จากนั้นทำการวัดปริมาณของแข็งที่ละลายได้ เมื่อครบ 35 บิก นำเผือกเทลงต้ม 5 นาที เมื่อครบเวลายกเผือกลงจากเตา และเก็บไว้ 24 ชั่วโมง โดยพยายามให้ผิวของเผือกจมในน้ำเชื่อม เมื่อครบ 24 ชั่วโมงเอาเผือกออกจากน้ำเชื่อมและทำการเคี่ยวน้ำเชื่อมต่อ เมื่อปริมาณของแข็งที่ละลายได้ 45 บิกแล้ว ให้นำเผือกมาต้ม 5 นาที จากนั้นยกลงจากเตาและพักไว้ 24 ชั่วโมง ทำเช่นเดียวกันแบบนี้แต่เพิ่มความเข้มข้นเป็น 55 บริกและ 65 บริก เมื่อครบเวลาแล้วนำเผือกมาล้างคราบน้ำเชื่อมด้วยน้ำร้อน จากนั้นเทเผือกลงบนตะแกรง และทำการอบที่อุณหภูมิ 55-60 องศาเซลเซียส จนผิวแห้ง เมื่อเผือกแห้งแล้วนำมาวัดความชื้น วิจารณ์ผลการทดลอง บนผิวของเผือกไม่มีผลึกน้ำตาลเกิดขึ้น เนื่องจากน้ำถูกดึงออกจากผิวของเผือกช้าลง เนื้อสัมผัสของเผือกที่ได้จึงไม่แข็งเหมือนการแช่อิ่มอบแห้งแบบเร็ว